คุณผู้ฟังคะเมื่อก่อนการเดินทางไปมาหาสู่กันนี่เรียกว่าค่อนข้างลำบากค่ะถนนหนทางแย่ที่สุดก็คือลูกรังแต่ว่าลูกรังเนี่ยถือว่าดีมากแล้วนะคะคือถนนทั่วไปมันจะเป็นทางเกวียนถ้าคุณผู้ฟังที่เป็นคนในเขตพื้นที่ภาคกลางหรือว่าพื้นที่ที่เกิดมาแล้วไม่ได้เจอทางเกวียนเดี๋ยวเล่าให้ฟังทางเกวียนเนี่ยมันจะเป็นทางที่ชาวบ้านใช้สัญจรกันโดยปกติโดยทั่วไปมันจะเป็นดินทรายสีขาวๆจะไม่ใช่เส้นทางที่ทางการเขาสร้างขึ้นนะคะทีนี้เวลาไปไหนมาไหนทีก็ต้องอาศัยเท้านี่แหละดีหน่อยก็คือม้าคือบ้านไหนที่มีฐานะดีก็เกวียนนะคะเหมือนกับบ้านไหนที่มีฐานะดีก็ต้องเป็นรถยนต์เช่นปัจจุบัน โชคดีที่บ้านของเจ้าของเรื่องเนี่ยอยู่ในตัวจังหวัดค่ะมีถนนที่ดีแต่ว่ามันเป็นถนนที่เล็กมากสภาพของจังหวัดก็ไม่ได้ต่างกันกับตำบลเล็กๆในต่างจังหวัดนะคะคือรถเนี่ยนับคันได้เพราะว่าน้อยมากแต่ว่าส่วนใหญ่เขาจะใช้รถมอเตอร์ไซค์รถจักรยาน ทีนี้บ้านของเจ้าของเรื่องเนี่ยเขาขายกับข้าวขายของใช้ของกินส่วนใหญ่แม่กับพ่อจะเป็นคนดูแลตัวเขาเองก็มีหน้าที่ที่จะต้องเรียนหนังสือส่วนน้องสาวก็ช่วยบ้างค่ะเธอยังเล็กเกินไปตอนนั้นอายุประมาณสัก12ปี13ปีก็เริ่มเข้าสู่วัยรุ่นต้นๆเริ่มอยากรู้อยากลองดูหนังคาวบอยแล้วก็อยากจะเป็นแบบนั้นแบบนี้ เคยเห็นพวกที่อยู่ที่ไกลๆเข้ามาซื้อของแต่ละทีนะเขาจะขี่ม้าเข้ามาแล้วก็เดินตามถนนมันจะมีกระเป๋าใหญ่ๆเอาไว้ใส่ของโดยพาดทั้งสองข้างของกระเป๋าเนี่ยเอาไว้ที่ตัวม้าดูๆก็เท่ดีเหมือนกันนะคะ อยากจะเข้าไปเล่นไปลูบไปคลำกับม้าแต่พ่อดุบอกว่าม้ามันจะดีดคางเอาเพราะว่ามันไม่คุ้นกลิ่นรู้ว่าไม่ใช่เจ้าของของมันไปทำแบบนั้นเนี่ยมันจะเตะเอาซึ่งตัวของบีเองเคยโดนม้าเตะแล้วตอนสมัยเป็นเด็กนะคะไปเล่นตรงหางมันไงมันก็ดีดเอาตีลังกาเลย ทีนี้มันมีอยู่วันหนึ่งค่ะ ญาติของคุณแม่เนี่ยมาหาเขาซื้อของเอาไว้เพื่อที่จะเป็นเสบียงไปทำสวนทำนาเขาก็นอนค้างที่บ้านแต่ว่าน้าแต้มเอาเกวียนมาด้วยมีวัวตัวใหญ่สีน้ำตาลสำหรับเทียมเกวียนแม่ก็ให้ผูกเอาไว้ที่หลังบ้านตัวเขาก็ช่วยน้าแต้มเกี่ยวหญ้าให้วัวกินแล้วก็หิ้วน้ำมาวางเอาไว้ เคยถามน้านะคะว่าน้าเนี่ยอยู่ที่ไหนน้าก็เล่าให้ฟังว่าเขาไปทำสวนไปปลูกผลไม้อยู่ห่างจากที่นี่ประมาณ30กว่ากิโลเดินทางเป็นวันเลย ซึ่งน้าแกก็เล่าให้ฟังนะคะว่าที่สวนนี่คือกว้างมากมีคลองน้ำมีปลาเยอะสงบร่มเย็น พอถามว่ามีม้าให้ขี่ไหมแกก็บอกว่าม้าเนี่ยมันมีแต่ว่ามันยังเป็นม้าเด็กกระดูกยังไม่แข็งแรงก็ต้องเลี้ยงให้โตก่อนถึงจะขี่มันได้ ด้วยความต้องการที่จะขี่ม้าค่ะก็อยากจะไปเที่ยวที่สวนของน้าบอกกับพ่อบอกพ่อขอไปเที่ยวสวนน้าได้ไหม ตอนนั้นเป็นช่วงปิดเทอมพ่อก็กลัวว่าจะไปทำให้น้าเขาลำบากต้องมาคอยดูแลหลานหาข้าวหาน้ำให้กิน ก็บอกไปบอกว่าไม่ต้องไปหรอกซึ่งน้าก็บอกไม่เป็นไรไม่ได้ลำบากอะไรไปเถอะในเมื่อหลานอยากไปเขาจะดูแลให้ดีซะอีกจะได้มี เป็นเพื่อนเล่นกันกับลูกชายที่อายุได้ประมาณ8ปี หากว่าเข้ามาซื้อของอีก1เดือนก็จะเอามาส่ง แม่ก็เห็นว่าตัวของเขาเนี่ยอยู่บ้านก็ไม่ได้ช่วยงานอะไรมากมายนักนะคะนอกจากช่วยขายของนิดหน่อยแล้วก็นอนตื่นสายไปอยู่ที่นั่นน่าจะดีแม่เลยตักข้าวสารไปให้อีกประมาณ15กิโลบวกกับเนื้อแห้งพริกขั่วขนมแป้งน้ำตาลคือให้เมียนาแต้มเนี่ยช่วยทำให้กินเขาก็ดีใจละค่ะที่จะได้ไปเที่ยวเก็บเสื้อผ้าใส่กระเป๋าโดยเลือกเอาแต่ชุดโกโก้แม่ก็เอาเก็บคืนบอกว่าอยู่ในป่าไม่ได้เข้าไปในกรุงเทพจะไปแต่งตัวอวดลิงอวดชะนีหรือยังไง คือแม่เนี่ยยังไม่เข้าใจว่าวัยรุ่นเขาชอบแต่งตัวมากแค่ไหนแต่ไม่เป็นไรช่างเถอะเพราะว่าตอนนั้นมีความสุขที่จะได้ออกนอกบ้านไปเที่ยวนานๆจะได้ไปสักครั้งหนึ่ง น้าแต้มแกก็ออกเดินทางแต่เช้าเลยล่ะค่ะโดยมีคุณแม่เนี่ยห่อข้าวเหนียวกับเนื้อหมูทอดเอาไว้ให้กินระหว่างทางบอกว่าในป่าในดงคงจะไม่มีอะไรกินก็นั่งอยู่ข้างหน้าเป็นหน้าเกวียนอยู่กับน้าแต้มนะคะคู่กันไปบางทีก็ลงเนินดินเพราะว่าเห็นว่าวัวมันเดินช้าตอนแรกก็สนุกพอนานไปนานไปก็เริ่มเบื่อต้องนั่งเกวียนอยู่กับที่กระโดกกระเดกไปมาแดดก็ร้อนต้องแวะพักใต้ร่มไม้เพราะว่าวัวมันหอบ ก็ระหว่างที่พักหลบแดดหลบอะไรกันอยู่ใต้ร่มไม้เนี่ยนะคะให้วัวไปกินน้ำแล้วก็กินย่งกินหญ้าพักผ่อนกันแป๊บหนึ่งเขาก็นอนหลับค่ะหลับไปตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้แต่ว่าตื่นมาอีกครั้งมันเกือบจะถึงแล้วคือน้าเนี่ยเป็นคนอุ้มขึ้นเกวียนแล้วก็ออกเดินทางกันไปแต่เขาไม่รู้เรื่อง มันมาเกิดเหตุเอาจนได้ค่ะคือระหว่างทางไปเนี่ยเกวียนล้อหักคือเป็นเกวียนเก่าก็ต้องเสียเวลาซ่อมกันพักใหญ่แต่ยังดีมีเกวียนเพื่อนบ้านผ่านมาช่วยถ่ายของกลับไปส่งให้เมียแกที่บ้านส่วนตัวของเขาค่ะก็อยู่เป็นเพื่อนน้าแต้มเมื่อซ่อมเกวียนเสร็จแล้วก็เดินทางต่อไปจนถึงบ้านรู้ว่าน้าเนี่ยแกก็ไม่ธรรมดานะ บ้านของแกเนี่ยนะคะเป็นบ้านไม้ชั้นเดียวหลังใหญ่มีลูกกรงล้อมรอบเมียน้าแต้มชื่อว่าน้าดอกไม้หน้าตาสวยดีส่วนลูกชื่อเก่งซนมากเอาของเล่นมาอวดส่วนใหญ่จะเป็นพวกหุ่นยนต์เป็นพวกตัวต่อเล็กๆนะคะเอาไว้สำหรับเล่นทอยเส้นซึ่งเป็นของเล่นที่ เด็กๆในตัวจังหวัดเนี่ยเขาเลิกเล่นกันนานแล้ว โดยเจ้าของเรื่องเขาบอกว่าผมไม่ค่อยที่จะใส่ใจกับพวกของเล่นของหลานเท่าไหร่ก็ตื่นตาตื่นใจกับสภาพแวดล้อมใหม่ๆซะมากกว่า ออกเดินเล่นรอบๆบ้านโดยมีน้องเก่งเนี่ยไปเป็นเพื่อนทีนี้อยากลงเล่นน้ำค่ะแต่เก่งบอกว่าค่อยเล่นตอนเย็นก็แล้วกันจากการสังเกตดูถึงรู้นะคะว่ามีบ้านหลายสิบหลังคาเรือนมีวัดด้วยห่างจากที่นี่ไปประมาณครึ่งกิโลเก่งบอกว่าที่วัดเย็นมากมีต้นโพใหญ่ล้อมรอบเขตแต่ไม่ค่อยมีเด็กเข้าไปเล่น โดยน้องเก่งบอกว่าที่เด็กไม่เข้าไปเนี่ยคือกลัวสิ่งที่ไม่ดีก็ถามแล้วว่าสิ่งที่ไม่ดีคืออะไร น้องเก่งบอกก็คือผีนะสิเพราะว่าคนตายเนี่ยก็จะเอามาไว้ที่วัดเอามาเผาบ้างฝังบ้างดุที่สุดน่าจะเป็นผีแม่ลูกอ่อนที่ชื่อว่าน้าไข่ น้าไข่คนนี้ออกลูกตายค่ะไปหาหมอไม่ทันบ้านน้าไข่อยู่คนละฝั่งคลองรอบๆบ้านมีต้นฝรั่งปลูกเอาไว้ลูกใหญ่ขาวเนื้อข้างในเป็นสีชมพูแต่ก็ไม่มีเด็กกล้าไปเก็บกินนะคะเพราะว่ากลัวผีน้าไข่ขนาดกลางวันค่ะบ้านยังเงียบวังเวงมากและถ้าเป็นกลางคืนก็ยิ่งน่ากลัวไปกันใหญ่ น้องเก่งเล่าต่ออีกว่าตอนแรกนะผีน้าไข่แกก็ไม่ได้ดุ แต่ว่ามีคนเนี่ยมือบอนเอาหินไปปาบ้านแกในช่วงพลบค่ำแล้วก็พูดท้าทายให้น้าไข่ออกมาทำแบบนี้3 วันติดต่อกันปรากฏว่าได้ผลเลยมีคนเห็นน้าไข่แกมายืนอุ้มลูกอยู่นอกชานบ้านคนที่เห็นก็วิ่งข้ามคลองมาที่บ้านของน้องเก่งส่วนผัวน้าไข่กลัวผีเมียพอเก็บผลไม้เสร็จก็หนีไปอยู่บ้านญาตินานๆจะมาที่นี่เลยทำให้ที่บ้านของน้าไข่เนี่ยต้นไม้ขึ้นรกครึ้มเต็มไปหมดจนเกือบจะกลายเป็นบ้านร้างเวลาผัวน้าไข่มาที่บ้านก็จะเกณฑ์ญาติพี่น้องมากันเป็น10มาแต่เช้าเลยแล้วก็กลับตอนเย็น เก่งชวนไปดูบ้านน้าไข่แต่ว่าเจ้าของเรื่องบอกไม่เอาด้วยเพราะว่าได้ยินแบบนี้แล้วก็ไม่กล้าไปก็ได้แต่ยืนมองอยู่นะคะก็เห็นว่ามันมีต้นไม้ขึ้นรกครึ้มแค่นี้ก็ใจสั่นแล้ว ทีนี้ในระหว่างที่ ไป พักอาศัยอยู่บ้านน้าแต้มมีความสนุกดีค่ะมีความสุขกับธรรมชาติเบื่อนักก็ตอนลงเล่นน้ำตกปลาหาปูมีของกินเยอะแยะคือเวลาที่เขาเบื่อเนี่ยเขาลงไปเล่นแบบนี้ได้นะคะอยู่ที่นี่ก็สบายดีแต่เสียอย่างเดียวคือตอนกลางคืนมันเงียบไม่กล้าออกมานั่งเล่นอยู่ข้างนอกบ้านคือมืดปุ๊บคนก็เข้านอนกันปั๊บ อยู่ที่นี่หลายวันเข้าค่ะชักจะลืมเรื่องราวน่ากลัวของผีบ้านน้าไข่ไปซะสนิทมีอยู่วันหนึ่งค่ะเป็นเวลาค่ำใกล้จะมืดแหล่ไม่มืดแหล่ก็เล่นกันจนเหนื่อยจนเมื่อยคว้าขันน้ำแล้วก็สบู่ได้เท่านั้นแหละก็ลงไปอาบน้ำที่คลองซึ่งมันมีขอนไม้ใหญ่เอาไว้สำหรับนั่งห้อยขาลงไปในน้ำ ตักน้ำอาบจนเกือบจะเสร็จ มองไปฝั่งตรงข้ามคลองก็เห็นผู้หญิงอายุอานามน่าจะประมาณสัก30กว่าๆแล้วค่ะนุ่งผ้าถุงกระโจมอกเดินลงมาที่ท่าน้ำเห็นหน้าไม่ถนัดนักรู้แต่ว่าผมยาวมากตกถึงก้นแต่ว่าฟูเป็นกระเซิง ลูกเนี่ยน่าจะยังเด็กอยู่นะคะเพราะว่าอุ้มไว้ผู้หญิงคนนี้ไม่มองตัวเขาเลยเพราะวุ่นอยู่กับการอาบน้ำอาบท่าให้ลูก ตอนเห็นครั้งแรก เขาก็ตกใจ คือตกใจมากเลยที่เห็นหย่อนลูกลงไปในน้ำคือรู้แหละว่าตรงนั้นเนี่ยน้ำลึกปล่อยเด็กลงไปได้ยังไงเดี๋ยวก็จมน้ำตายก็นึกในใจนะคะคือลักษณะของผู้หญิงคนนี้เขาเล่าว่าปล่อยลูกลงไปแล้วไม่จับลูกด้วยนะคือปล่อยทิ้งไปเลย เลยร้องออกไปบอกว่าเดี๋ยวเด็กจมน้ำหรอกผู้หญิงคนนี้ก็เงยหน้าขึ้นมามอง เห็นหน้าของผู้หญิงคนนี้แล้วน่ากลัวมากค่ะคือมันน่าแปลกตรงที่ว่า ในระหว่างที่มันอยู่ตรงข้ามกันกับคลองเนี่ยเขาเล่าว่าตรงนั้นก็มืดนะแต่มันแปลกตรงที่ทำไมมองเห็นเขาได้อย่างถนัดชัดเจนประหนึ่งว่านั่งอยู่ตรงหน้า ดวงหน้าของผู้หญิงคนนี้ ซีดขาวขอบตาลึกค่ะ แค่นี้แหละก็เลยนึกว่าต้องเป็นผีแน่นอนผีหน้าไข่ที่เก่งเล่าให้ฟังแน่นอนอยู่ไม่ได้แล้วเลยรีบลุกขึ้นคว้าขันน้ำได้ก็วิ่งเข้าบ้านไป น้าดอกไม้กับเก่งยังไม่ขึ้นบ้านค่ะแกเห็นหลานเป็นคนแบบวิ่งมาแบบเลิกลักอย่างเงี้ยแกก็เลยถามว่ามีอะไรหรือเปล่าเลยเล่าเรื่องราวที่เห็นให้น้าฟังน้าก็บอกว่าไปไปขึ้นบ้านปิดประตูด้วย น้าแต้มห้ามบอกว่าไม่ให้ไปอาบน้ำที่นั่นตอนหัวค่ำนะเดี๋ยวถูกผีหน้าไข่หลอกซึ่งเขาก็บอกว่ามันน่ากลัวมากไม่คิดเลยว่าจะดุขนาดนี้ขนาดเพิ่งมาอยู่ยังเล่นงานซะย่ำแย่ จากวันนั้นค่ะแทบจะไม่อยากลงไปเล่นน้ำบริเวณนั้นหรือว่าจะไปก็ต้องมีเก่งไปด้วยหรือผู้ใหญ่ไปด้วย อาบน้ำกันตั้งแต่บ่ายค่ะบางทีก็หิ้วน้ำมาใส่โอ่งแล้วก็อาบที่บ้านกลางคืนดึกๆดื่นๆยังได้ยินเสียงหมาหอนเลยนะอยู่ที่ฝั่งบ้านตรงข้าม เลยคิดไปตามประสาเด็กว่า มันเห็นผีหน้าไข่หรือเปล่าไม่รู้ว่าทำไมถึงดุขนาดนั้น เรื่องผีหลอกไม่ได้จบอยู่แค่นี้ค่ะที่เห็นเนี่ยยังน้อยนี่เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่น่ากลัวมากทำให้ไม่อยากอยู่ที่นี่เลยก็คือวันนั้นเนี่ยน้าไม่สบายคือเมียของน้าแต้มนะคะน้าดอกไม้แกป่วยแกไม่สบายค่ะแกก็นอนซมอยู่ที่บ้านนี่แหละนะคะ ก็เกิดความสงสัยว่าเป็นไข้ป่าหรือเปล่าน้าแต้มจะพาไปส่งสถานีอนามัยที่อยู่ไกลออกไปตัวเจ้าของเรื่องบอกผมไม่รู้นะว่าไกลแค่ไหนเกวียนแกก็พังด้วยแหนบมันหักน้าแต้มเลยต้องไปยืมเกวียนที่วัดมาเขาก็ตามไปด้วยเพราะว่าเพิ่งเคยเห็นวัดครั้งแรกนะคะร่มรื่นพื้นที่กว้างก็วิ่งเล่นอยู่2รอบแล้วก็เดินไปที่เกวียนน้าแต้มเนี่ยเอาวัวมาด้วย2ตัว คือจะเอามาเทียมเกวียนใหม่นะคะแล้วคอกสองคอกมันก็จะเป็นลูกกรงเป็นคอกสองข้างด้านหน้าซึ่งเป็นไม้ยาวโค้งขึ้นสลักรูปเทพพนมสวยมากเจ้าของเรื่องเขาบอกแบบนี้ ทีนี้พอเอาวัวมาเทียมเกวียนเท่านั้นละค่ะวัวมันไม่ยอมเดินมันกลับวิ่งหนีร้องเสียงดังเอะอะโวยวายเหมือนตกใจอะไรบางอย่างทุกคนก็ต้องช่วยกันไล่ต้อนจับน้าแต้มเข้าไปลูบตรงบริเวณลำคอมันแล้วก็พูดว่าช่วยแม่หน่อยอย่ากลัว ถ้าลูกไม่ยอมเทียมเกวียนเห็นทีว่าแม่ดอกเนี่ยต้องตายแน่นอนมันน่าแปลกนะคะวัวไม่ตื่นไม่ร้องแต่ยังมีอาการแปลกๆในระหว่างที่เทียมเกวียนเนี่ย มันก็ร้องอ้ออ้อไป คือเหมือนมันยอมเหมือนมันจะแบบ ฝืนไม่ได้อะคือต้องพยายามเทียมเกวียนไปมันยอมให้เอาเกวียนมาเทียมนะคะแล้วก็เดินเร็วมาก ตัวของเจ้าของเรื่องในสมัยที่เป็นเด็กอยู่เนี่ยก็ขึ้นไปนั่งตรงส่วนท้ายได้ยินเสียงเหมือนใครถอนใจดังๆก็คิดว่าเป็นน้าแต้มซะอีกนะคะทีนี้ก็ขับเกวียนมาจนถึงบ้านน้าแต้มเอาเสื่อพร้อมกับที่นอนเอาผ้าห่มเอาหมอนมาวางลงไปให้กับน้าดอกไม้ ตัวของเขากับเก่งเนี่ยก็ขึ้นไปนั่งด้วยน้าแต้มบอกว่าจะต้องค้างที่บ้านญาติน้าดอกไม้ด้วยคืนหนึ่งก็นั่งเกวียนไปด้วยเอาใจช่วยน้าดอกไม้ให้หายเร็วๆเห็นหน้าน้าแต้มแล้วสู้รู้เลยว่าเขาไม่ค่อยสบายใจต่ออาการของเมียแล้วก็สังเกตดูว่าวัวมันจะร้องตลอดทางแล้วหน้าตื่นๆคือไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะคะน้าแต้มบ่นว่าเหมือนเกวียนมันหนักแกก็เลยลงไปเดิน ตัวของเจ้าของเรื่องก็ลงไปด้วยวัวก็เดินอืดอยู่ดีค่ะเหมือนลากไม่ค่อยจะไหวกว่าจะถึงสถานีอนามัยเนี่ยใช้เวลานานมาก ก็เลยช่วยกันหามน้าดอกไม้ลงไปแล้วก็เจาะเลือดหมอให้นอนรักษาตัวก่อนเบื้องต้นคืนหนึ่งแต่เอายาให้กินส่วนทุกคนก็ไปพักที่บ้านญาติก็คือบ้านน้าดอกไม้ คืนนั้นมีดื่มบ้างกินบ้างนะคะตามประสาผู้ใหญ่เขาแต่ว่าน้าแต้มไม่มีความสุขคิดว่าน่าจะเป็นห่วงเมียเมียใครก็รักนะคะเข้านอนตอนประมาณสัก 2 ทุ่มส่วนวงเล่าเลิกตอนไหนก็ไม่รู้คืนนั้นอากาศเย็นค่ะก็นอนขดตัวจนเมื่อยหนาวมากรู้สึกตัวขึ้นมาก็เห็นว่า เก่งเอาผ้าห่มไปจะขอผ้าห่มบ้างแหละแต่ว่าดันปวดท้องฉี่ซะนี่เปิดประตูออกมาฉี่ที่นอกชานก็ไม่รู้ว่ากี่ทุ่มนะคะมันมืดกำลังปล่อยออกมาอย่างสบายใจเลย เห็นใครก็ไม่รู้คุณผู้ฟังอยู่ๆกระโดดขึ้นไปบนเกวียนแล้วนั่งยองๆนิ่งๆไม่ใช่เป็นคนเดียวนะเล่นเป็น10เลยทั้งแก่ทั้งหนุ่มทั้งเด็ก เลยนึกในใจว่าเอ๊ะหรือว่าชาวบ้านแถวนี้ เขาพิศวาสอะไรกับเกวียนนักดึกขนาดนี้แล้วไม่หลับไม่นอนกันด้วยยังไงทำท่าจะเดินไปหาคนในกลุ่มนั้นปรากฏว่า ชาวบ้านที่อยู่บนเกวียนเนี่ยค่ะหันหน้ามามองเขาแล้วก็ทำท่าทำทางเหมือนกระซิบกระซาบกันก็ไม่รู้ว่าพูดอะไรเกี่ยวกับตัวเขาหรือเปล่า จากความสงสัยกลายเป็นความกลัวเพราะว่าตัวเขาเป็นคนแปลกหน้า เลยยืนถอยออกไปยืนอยู่ในตัวบ้านเนี่ยนะคะก็ยังแอบดูพวกเขาอยู่ เห็นว่ามันมีเด็ก2คนวัยเท่าๆกันกับเก่ง ลงมาจากเกวียนวิ่งรอบๆเกวียนอย่างสนุกสนาน ตัวของเขาก็เป็นเด็กค่ะก็มีความรู้สึกว่าอยากจะลงไปเล่นกับเด็กพวกนี้บ้างจัง ได้แต่คิดนะคะคือความจริงแล้วไม่กล้าไปมันมีอะไรบางอย่างบอกนะคะบอกในใจว่าอย่าลงไปนะ คนแก่กับหนุ่มสาวเนี่ยเขาเริ่มพากันนอนเรียงกันทำท่าเหมือนกับว่า จะนอนที่นั่นทั้งคืนเลยส่วนวัวที่ผูกเอาไว้ใกล้ๆกับตรงนั้นค่ะมันก็ยืนดูทำท่าตื่นเอาขาตะกุยดินตลอดเวลาเหมือนจะกลัวคนแปลกหน้า ตัวของเขาก็เข้าบ้านไปค่ะไปปลุกน้าบอกว่าใครก็ไม่รู้มานอนอยู่บนเกวียนเต็มไปหมด น้าแต้มน่าจะเบลอเพราะว่าดื่มแล้วก็ถูกปลุกให้ตื่นขึ้นมาอย่างกระทันหันแกบอกว่าสงสัยพวกที่มากินเหล้าตอนหัวค่ำแล้วก็ไล่ให้ตัวเจ้าของเรื่องเนี่ยไปนอนพรุ่งนี้จะได้ไปหาน้าดอกไม้ที่อนามัยแต่เช้า ในระหว่างที่นอนไปค่ะหูก็ได้ยินเสียงเด็กมันเล่นมันก็เพลินดีนะช่วยกล่อมให้หลับตื่นขึ้นอีกครั้งประมาณ 6 โมงเช้าทีนี้ลงไปที่เกวียนก่อนเลยปรากฏว่าไม่มีใครอยู่ที่นั่นนะคะเลยเล่าให้เก่งฟังว่ามีเด็กมาวิ่งเล่นกระโดดขึ้นเล่นขึ้นลงที่เกวียนเก่งเนี่ยเป็นเด็กเด็กเกินไปก็ไม่รู้เรื่องหรอกบอกว่าเสียดายจังอยากมาเล่นด้วยคิดเหมือนกันเลยน้าแต้มเนี่ยหันมามอง บอกให้ลูกกับหลานเนี่ยขึ้นไปที่เกวียนได้แล้วไปอนามัยกัน พอไปถึงอนามัยค่ะไปตั้งแต่เช้าเลยแต่ก็มีหมอมาเฝ้าน้าอยู่แล้วบอกว่าอาการดีขึ้นแล้วล่ะคงไม่ได้เป็นไข้ป่าหรอกแต่ก็เจาะเลือดเอาไว้หมอก็ให้หยูกให้ยามากินนะคะ ในระหว่างที่เดินทางกลับบ้านเนี่ยค่ะวันนี้เกวียนไม่หนักกลับมาถึงบ้านเร็วกว่าขาไปน้าแต้มยังคงยุ่งๆอยู่กับเมียเลยยังไม่ได้เอาเกวียนไปคืนวัด ตัวของเขากับหลานอีกคนนึงเนี่ยที่ชื่อว่าน้องเก่งเนี่ยเลยถือโอกาสกระโดดขึ้นลงขึ้นเล่นกับเกวียนอย่างสนุกสนานเลียนแบบเด็กที่เห็นเมื่อคืนสนุกมากเล่นกันจนเหงื่อโชกแต่แล้วก็ต้องตกใจค่ะเมื่ออยู่ๆเห็นเก่งตกลงไปจากเกวียน คือตอนแรกนั่งอยู่ดีๆนะตกลงไปได้ยังไงก็ไม่รู้เก่งนี่ร้องไห้เลยบอกว่าจุกเข่าแตกมีแผล ก็พากันไปล้างถามว่าทำไมตกถึงเกวียนเก่งบอกว่ามีคนมาผลักให้ตกลงไป เขารู้ว่าไม่ใช่ตัวของเขาทำเพราะนั่งคนละมุมกันแล้วใครล่ะเป็นคนผลักทีนี้เลยเล่าเรื่องนี้ให้น้าแต้มฟังเห็นว่าหน้าแกไม่ค่อยสู้ดีนักคือหน้าแกซีดห้ามไม่ให้ทุกคนขึ้นไปเล่นอีกอาจจะมีคนรำคาญแหละอยากรู้เหมือนกันว่าใครเขารำคาญเหมือนน้าพูดเป็นปริศนาให้คิด น้าแต้มไล่สองคนไปอาบน้ำแล้วก็กินข้าวค่ะน้าดอกไม้ไม่สบายสักคนหนึ่งก็กินไข่ต้มกับน้ำพริกผักไปของอร่อยไม่มีเลยน้าแต้มไม่มีเวลาทำให้เพราะต้องดูแลภรรยา ใครได้นาแต้มเป็นผัวเนี่ยนับว่าโชคดีมากกินข้าวเสร็จเนี่ยนะคะก็ได้แต่นั่งเท้าคางเล่นที่หน้าต่างมองเกวียนที่จอดอยู่ตรงบันไดก็อยากรู้เหมือนกันนะว่าคืนนี้จะมีใครมาเล่นที่เกวียนนี้หรือเปล่า ในระหว่างที่คิดคิดเท่านั้นค่ะแต่มีจริงๆเพราะว่าตกดึกออกมาฉี่เหมือนเดิมเห็นคนเมื่อคืนนี่แหละนั่งกันอยู่เต็มเกวียนเลยมีคนแก่อายุ60กว่ามือนึงถือไม้เรียวอีกมือนึงถือเชือกทำท่าเหมือนจะขับเกวียนแต่ไม่มีวัวมาเทียมเอาปลายเชือกมัดที่คอเกวียนเอาไว้แล้วทำเสียงแบบเฮ้ยเฮ้ย คือเหมือนดุวัวแล้วก็หวดไม้เรียวลงไปเสียงกระทบดังกับอากาศดังฟิว ตกใจมากกว่าเดิมเพราะว่าเกวียนที่เห็นเนี่ยมันเริ่มเคลื่อนที่มันมุ่งหน้าออกถนน ด้วยความตกใจกลัวค่ะเลยวิ่งเข้าไปปลุกนาแต้มเล่าให้นาแต้มฟังแกก็ทำหน้าตื่นลุกมาดูแต่ไม่เห็นอะไรเกวียนยังจอดอยู่ที่เดิม แต่ตัวเขาก็ยืนยันนะว่าเกวียนมันเคลื่อนที่ไปเองได้เพราะมีคนขึ้นอยู่เต็มไปหมด แกก็เลยบอกให้เนี่ยไปนอนซะถ้าได้ยินเสียงอะไรอีกก็ห้ามตื่นขึ้นมาดู รู้สึกทะแม่งกับคำพูดของน้าแต้มมาก คืนนั้นเข้านอนด้วยความรู้สึกไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่นักรู้แต่ว่ากลัวบางทีสิ่งที่เห็นอาจจะเป็นผีก็ได้ ข้อสันนิษฐานเป็นจริงค่ะคือรุ่งเช้าแกก็รีบเอาเกวียนไปคืนทางวัดแกบอกว่าโอ้โหเกวียนดุเหลือเกินหลานเห็นเนี่ย2 คืนติดกันแล้วเห็นผีขึ้นมาบนเกวียนเต็มไปหมดเลยเล่าให้หลวงพ่อฟังมิน่าล่ะขาเกวียนเนี่ยถึงหนัก ขาไปเกวียนถึงหนักมาก ก็รู้ได้ทันทีเลยนะคะว่าจะต้องเป็นผีคือกลัวมากเลยไม่กล้ามองเกวียนลำนั้นเดินขาสั่นกลับบ้านเมื่อมาถึงก็ถามว่าผีใช่ไหมนาแต้มบอกว่าใช่ผีมันเนี่ยอยากจะให้เราเอาเกวียนไปคืนเลยทำให้เห็นเกวียนลำนั้นเป็นเกวียนสำหรับบรรทุกศพนะคะก่อนที่จะเอาไปเผา เลยมี ความรู้สึกว่ามันเฮี้ยนก็หลอกถึง2 ครั้งจริงๆแล้วบีว่ามันอาจจะไม่ได้หลอกนะเขาก็อยู่ของเขาแบบนั้นอยู่แล้วแต่ว่าเราเองเนี่ยตื่นขึ้นไปเจอเองต่างหากล่ะ นี่เป็นเรื่องราวน่ากลัวจากคุณมิตรที่อำเภอพนัสนิคมค่ะ